demon125 ทำสเต็ปวิ่ง ร้อยสามสิบ บวก มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผม เอาละครับ ก็ demon ร้อยยี่สิบห้า นะครับทำสเต็ป ร้อยสามสิบ บวก มีอะไรบ้างใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์จากตัวผมโดยจริงนะครับ ก่อนอื่นเลยทำลูกครับ ลูกห้าห้า ลูกห้าห้านะครับทำถ้าเกิดใครที่จะทำลูกห้าหก ห้าเจ็ด ประมาณนี้ปอกก็จะบางๆนิดนึงนะครับ โอกาสที่ปอกจะแตกก็มีสูง แต่ทำลูกห้าห้าปอกก็จะโอเคนิดนึง ปอกก็จะแบบพอดีแบบยังมีความหนานิดนึงนะครับ โอกาสที่แตกก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดทำห้าหก ห้าเจ็ดขึ้นไปก็เตรียมตัว เตรียมตังค์ เตรียมเงิน เตรียมใจ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นลูกห้าห้า เป็นวาล์ววาล์วโซนิกนะครับ คาบูเอ็นโป แล้วก็มีท่อหนึ่งใบ สเต็ปนี้วิ่งอยู่ประมาณ เป็นวาล์ววาล์วโซนิก เออ วาล์วโซนิก มีแคมซิ่ง ลูกห้าห้า คาบูเอ็นโป มีท่อหนึ่งใบ แล้วก็ขยายพอร์ตไอดีไอเสีย มีแค่นี้ครับ สเต็ปนี้วิ่งอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบ บวกนะครับ น้ำหนักตัวผมที่ไปลองนะครับ จะอยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ น้ำหนักตัว แปดสิบ เกียร์สาม ผมวิ่งอยู่ประมาณ ร้อยสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เกียร์สามผมวิ่งนะ ลองแล้วสุดแล้ว แล้วก็เกียร์สี่อย่างเงี้ยมันไม่มีถนนให้วิ่งไง มันขึ้นไปประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบเก้า อะไรประมาณเนี้ย แล้วมันไม่มีถนนให้วิ่งไงครับ คือภายในระยะทางหนึ่งกิโลนะครับ ที่ผมลองไปทดสอบมานะ คือผมหาที่ไม่ได้ <laughs> ถึงมันจะมีก็มันมีไกลเกินนะครับ มันไปลองไม่ได้นะ อ่า งบประมาณในการทำนะครับ ทำลูก ลูกจะอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งพันบาท จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันบาทได้อะไรบ้าง ก็ได้ ได้ลูกหนึ่งลูก แล้วก็เอาตัวเนี้ย เสื้อสูทที่อยู่ข้างในอ่ะ เออ ถอดออกไปคว้าน ยัดลูกมา แล้วก็แค่นี้แหละครับ วาล์ว วาล์วจะอยู่ไม่เกิน ถ้าเกิดเราใช้ของแท้นะ แค่วาล์วประมาณตัวละห้าร้อยเจ็ดร้อยมั้ง แล้วก็ไปทำไอดีไอเสีย งบจะไม่เกินประมาณพันห้าประมาณนี้นะ อืม แคม แคมอีกตัวหนึ่ง แคมจะอยู่ราคาประมาณสัก สัก ห้าเจ็ดแปดร้อย ประมาณนี้นะ แคมนะ คาบูเอ็นโปราคาสองร้อยบาท แล้วก็ตัวแป้นคอรีดตัวนี้ราคาประมาณเก้าสิบบาท ตอนนี้น่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบถูกละ แล้วก็อันนี้จะอยู่ประมาณคอรีดนะ คอรีดจะอยู่ประมาณที่ อ่า เท่าไหร่วะ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะ ของ มีโอ คอรีดมีโอนะครับ ท่อราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อย รวมๆแล้ว เท่าไหร่วะ ลืม เดี๋ยวคิดขึ้นเลขให้แล้วกันนะ <laughs> ไล่ๆมาแล้วก็ลืมหมดแล้ว สเต็ปนี้วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บวก ลองไปทำกันได้ ถ้าเกิดใครที่สนใจที่จะทำนะ คิดว่า อ่า ใช้งานมาคุ้มแล้ว ขออัพซีซีหน่อยแล้วกัน ขอแบบอยากแรง ถ้าเกิดแบบขี่ทุกวัน เน้นขี่ทุกวันนะ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบนานๆขี่ครั้ง หรือแบบมีรถสองคัน อยากทำแรง ก็เอาไว้โชว์ เอาไว้แต่ง เอาไว้แบบไปอวดเพื่อนอะไรก็ว่ากันไป ก็ทำได้ แต่ใครที่ไม่ได้ทำแบบนี้ก็ไม่ต้องทำละ ขี่เดิมๆสบายใจ กว่ากันเยอะ มีประมาณนี้จริงๆนะครับรถผม ดูรอบๆคัน แล้วผมเคยไปใส่คลัตช์มือมานะครับ คลัตช์มือใส่มาผมก็ได้ทำการถอดออกแล้ว เนี่ย เพราะว่ามันใส่มาแล้วน็อตมันไม่ครบนะครับ มันใส่แบบมันไม่ตรงผมใส่ของ ตัวคลัตช์มือที่เป็นของเวฟ เวฟอะไรไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้เหมือนกันสั่งมานานแล้ว แล้วก็มันต้องได้อุดตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็น็อตอ่ะมันไม่ตรงก็เลยไม่ได้ใส่มาเลย ก็เลยถอดออกดีกว่า ถอดออกก็มาใส่เป็นคลัตช์ตีนเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตอนใส่ไม่ได้ลองเลยว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะ แต่เกียร์สองจำได้อยู่ประมาณสัก เก้าสิบมั้งเกียร์สองนะ ที่ผมเคยไปทำนะครับ เคยไปลองวิ่งดูเกียร์สองวิ่งเก้าสิบนะครับ เกียร์สามอะยังไม่ได้วิ่ง พอถอดคลัตช์มือออกเกียร์สาม ก็วิ่งอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่ง เกียร์สองวิ่งสูงสุดประมาณแปดสิบเก้าประมาณแปดสิบประมาณนี้นะครับ สำหรับเกียร์สองนะครับ เกียร์หนึ่งก็จะวิ่งอยู่ประมาณ หกสิบนิดๆมั้ง ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นสายจอดจอดอย่างเดียว จอดแล้วก็จอดจอดไว้ <laughs> ว่าผมขับรถอีกคันนึงคันนู้น คันนู้นทำงานขับทำงานคันนี้แบบขับไว้แบบขับเล่นเวลาเนี้ย เวลาแบบเพื่อนนัดไปขับรถเล่น เวลาแบบไปแซดกันอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ จะมีประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์คอมเมนต์ทุยคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้อย่างแน่นอน เพราะว่าเพื่อนผมก็เป็นช่างอะครับ เราไปถามเพื่อนมาให้นะ ถ้าเกิดอันไหนไม่รู้ ถ้าเกิดอันไหนรู้จะตอบให้เลยทันทีนะครับผม โอเคครับ ไปเจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Terrifying, it's terrifying that we're meant to be.